I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผมในวันนี้เราจะมาอยู่กับซีรีส์ของกันดั้ม X กันนะครับผมกับกันดั้มที่ชื่อว่าเบลเฟกอร์ครับผมกันดั้มเบลเฟกอร์เนี่ยเชื่อว่าสำหรับคนที่เล่นเกม SD กันดั้มเนี่ยน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาหลากหลายภาคกันแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยปรากฏตัวหลายภาคมากเลยทีเดียวเชียวเบลเฟกอร์กันดั้มนั้นเป็นกันดั้มที่ไปปรากฏตัวอยู่ในกันดั้ม X ฉบับมังงะนะครับผมที่ชื่อภาคว่า Under the Moonlight นั่นเองกันดั้มเบลเฟกอร์นั้นเป็นกันดั้มที่สร้างในช่วงเวลาเดียวกันกับกันดั้ม X นะครับผมหรือว่าสมัยสงครามครั้งที่ 7 นั่นเองครับผมโดยมันนั้นเป็นกันดั้มที่มีสมรรถนะสูงที่สุดนะครับผมในบรรดากันดั้มทั้งหมดที่ได้มีการสร้างขึ้นมา สมรรถนะของมันนั้นสูงมากถึงขนาดที่ว่าไม่มีใครที่สามารถควบคุมมันได้ถึงแม้ว่าจะเป็นนักบิน Newtype ก็ตามนะครับผมแต่ว่า Newtype ในที่นี้หมายถึง Newtype ในกันดั้ม X นะครับผมไม่ใช่ Newtype ของทาง UC เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าแยกกันไปครับผมแม้แต่ Newtype ที่อยู่ในตัวของกันดั้ม X นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกันดั้มเครื่องนี้ได้ครับผมประสิทธิภาพของเครื่องนี้นะครับผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับนักบินที่เป็น Newtype ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับผมแน่นอนในช่วงสมัยสงครามเนี่ยมันมีทั้ง Newtype ฝั่งตัวเองและ Newtype ฝั่งศัตรูครับผมฝีมือของนักบินทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันทัดเทียมกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าต้องมาวัดกันที่ตัว mobile suit นั่นเองครับผมโดยประสิทธิภาพของมันนะครับผมอย่างที่บอกไว้ว่าตัวนี้นั้นมันมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับผมในบรรดากันดั้มทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นมาในตอนนั้น อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าประสิทธิภาพอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมไม่ได้นับเรื่องอาวุธครับผมถ้าอาวุธเนี่ย Double X กับกันดั้ม X มันแรงกว่าอยู่แล้วเว้ย Satellite Cannon นะครับผมแต่ถ้าแค่ประสิทธิภาพล้วนๆเพียวๆเลยแล้วก็ไม่นับอาวุธอะไรทั้งสิ้นนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่มีสเปคสูงที่สุดโอเค เราก็มาพูดถึงตัวสเปคของมันกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้เนี่ยถูกระบุว่าสเปคสูงสุดเนื่องจากว่าทางของกองทัพโลกครับผมสร้างขึ้นมากะว่าจะให้มันเนี่ยไปกำจัด Newtype ไม่ว่าจะเป็น Newtype ที่ขับเครื่องนี้ หรือ Newtype ของฝั่งตรงข้ามก็ตามนะครับผมเฮ้ย Newtype ขับเครื่องนี้ หมายความว่ายังไง ก็ตามที่ชื่อคลิปนั่นแหละครับผมว่ากันดั้มเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นกันดั้มที่ฆ่านักบินของตัวเองด้วยครับผมรูปแบบของตัวเกราะนะครับผมสเปคพื้นฐานนั้นจะคงคล้ายคลึงกับของกันดั้มที่อยู่ในช่วงสมัยสงครามครั้งที่ 7 หรือว่ากันดั้ม X นั่นเองครับผมแต่ถ้าว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งตัวของ Flash System ลงไปนะครับผมซึ่ง Flash System กันดั้ม X ก็มีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าว่ารูปแบบการทำงานนั้นมันทำงานกันคนละอย่างครับผม Flash System นั้นเป็นระบบที่ถูกใช้งานกับอาวุธระยะไกลอย่างเช่นพวก bit หรือ funnel นั่นเองครับผมในจักรวาลของกันดั้ม X ก็คือตัวของกันดั้ม X เนี่ยใช้ Flash System ในการควบคุม G-Bit หรือว่า funnel รูปร่าง mobile suit นั่นเองครับผมส่วนในกรณีของตัวนี้นะครับผมมันไม่ได้ใช้ Flash System ในการควบคุมอาวุธพวก funnel ครับแต่ว่ามันใช้ Flash System ในการควบคุมตัวมันเองต่างหากเอาเฮ้ยหมายความว่าไงวะทางของผู้สร้างหรือว่า Newtype Lab นะครับผมได้มีการที่จะคิดค้นวิธีการที่ทำให้ mobile suit นั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดขึ้นมา โดยการใช้ Flash System ครับผมควบคุม Mobile Suit นอกเหนือจากการบังคับแบบปกตินั่นเองครับผมทำให้ Mobile Suit นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากว่าการควบคุมที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นครับผมในระหว่างการต่อสู้นั้น Newtype เนี่ยจะมีการใช้ Flash System ในการควบคุมอาวุธระยะไกลถูกต้องไหมครับผมซึ่งการควบคุมอาวุธระยะไกลเนี่ยมันค่อนข้างยากครับผมแล้วก็ควบคุมหลากหลายอาวุธพร้อมๆกันแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนจากการควบคุมอาวุธหลากหลายอย่างพร้อมๆกันเปลี่ยนมากลายเป็นควบคุมอาวุธแค่อย่างเดียวล่ะแต่ว่าดึงประสิทธิภาพสูงสุดของอาวุธนั้นขึ้นมาได้จะเป็นยังไงก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมานั่นเองครับผมการควบคุม Mobile Suit ของตัวนี้นั้นมันเหนือยิ่งกว่า Mobile Suit ตัวอื่นถึงแม้ว่าจะเป็นกันดั้มด้วยกันเองก็ตามกันดั้มเครื่องอื่นเนี่ยสามารถที่จะขยับได้จากการที่ตัวของนักบินนั้นขยับมันถูกต้องไหมล่ะครับผมแต่ว่าการขยับมันเนี่ยมันเกิดมาจากการวางโปรแกรมเอาไว้ครับผมเนื่องจากผู้สร้างเนี่ยได้มีการวางโปรแกรมอย่างเช่นว่าไอ้กดปุ่มนี้ให้มันเดินซ้ายกดปุ่มนี้ให้มันเดินขวากดปุ่มนี้ให้มันยิงถูกต้องไหมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถรองรับการควบคุมโดยละเอียดได้ครับส่วนกันดั้มเครื่องนี้นั้นนักบินสามารถที่จะควบคุมมันได้อย่างอิสระเสรีโดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวของโปรแกรมที่ได้มีการ setting เอาไว้สามารถที่จะทำให้มันนั้นขยับในรูปแบบใดก็ได้เปรียบเสมือนกับร่างกายของนักบินเองจริงๆเพราะนี่มันคือการใช้พลังของ Newtype ครับผมผ่านตัว Flash System ในการที่จะควบคุม Mobile Suit ได้ดั่งใจนึกคิดมันก็คล้ายคลึงกับยูนิคอร์นกันดั้มนะครับผมที่บอกว่าแค่คิดก็ขับหุ่นได้หรือว่าหุ่นนั้นเปรียบเสมือนกับร่างกายของตัวเองก็คล้ายคลึงกันกับตัวของระบบยาน 8 ในซีรีส์ Iron Blood Orphans เช่นเดียวกันกันดั้มบาบาทอสเหมือนกันทั้งคู่มิคาสกิขับกันดั้มด้วยกันทั้งคู่แต่คนนึงนั้นใช้ยาน 8 ส่วนอีกคนนึงนั้นไม่ได้ใช้ยาน 8 แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าใครนั้นเป็นผู้ชนะมาต่อกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมทางกองทัพสหพันธ์เนี่ยซึ่งได้มีการทำ Mobile Suit เครื่องนี้ขึ้นมานะครับผมสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาอย่างที่บอกว่าเอาไว้ฆ่า Newtype โดยเฉพาะนะครับผมแค่ประสิทธิภาพของหุ่นบวกกับนักบิน Newtype เนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับผมในการที่จะฆ่า Newtype ด้วยกันโดยตัวของนักบินนะครับผมก็จะถูกฆ่าตายด้วยเช่นเดียวกันไอตัวนี้มันหมายความว่ายังไงทำไมนักบินถึงต้องถูกฆ่าด้วยมันเป็นเพราะว่าสเปคมันสูงครับผมการควบคุมของมันนั้นซับซ้อนมากรวมไปถึงการใช้พลัง Newtype นะครับผมในการขับเคลื่อนหุ่นอยู่ตลอดเวลาครับผมทำให้สภาวะร่างกายและจิตใจของนักบินนั้นต้องรับภาระอย่างหนักครับผมจนกระทั่งตายไปนั่นเองกันดั้มเครื่องนี้นั้นไม่ได้มีการพูดถึงว่ามีนักบินขับอยู่กี่คนนะครับแล้วก็ตายไปกี่คนเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนที่เป็นข้อมูลเท่านั้นส่วนนักบินปัจจุบันนะครับผมก็คือตัวละครที่ชื่อว่าไกนั่นเองครับผมไอหมอนี่ก็ไม่สามารถที่จะขับเครื่องนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่ามันไม่ตายนะครับผมส่วนที่มันไม่ตายนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังแล้วกันทางของกองทัพโลกนะครับผมจงใจที่จะให้นักบินนั้นขับเครื่องนี้จนตายนั่นเองครับผมเพราะว่าเขาต้องการที่จะฆ่า Newtype อยู่แล้วถึงแม้ว่าศัตรูจะเป็น Newtype แต่นักบินที่ขับก็เป็น Newtype เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นพวกตัวเองแต่ก็จะฆ่าเหมือนกันนั่นเองครับผมในช่วงที่มีการขับตัวนี้อยู่ในสมัยสงครามนะครับผมพวกของทางกองทัพเนี่ยคิดว่าเอานักบินตายเหรอก็แค่เปลี่ยนคนใหม่นี่โอเคเอาคนใหม่ขึ้นมาเอาคนใหม่ตายแล้วก็แค่เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าแม่งจะตายกันให้หมดนั่นแหละไอ้พวก Newtype นั่นเองครับผม ต่อมามาดูที่ตัวของอาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธของตัวนี้เนี่ยจะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมหลักๆเนี่ยจะเป็นเซตซะมากกว่า โดยอาวุธชุดแรกเลยนะครับผมก็คือตัวของ Strike Claw ครับผมจะเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่อยู่ที่ตัวของ Mobile Suit เอง อาวุธที่2ครับผมก็คือ Atomic Scissor ครับผมจะเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่อยู่ที่ขาของ Mobile Suit นะครับผมโดยรวมแล้วตัวนี้จะมีกรงเล็บอยู่ทั้งหมด 4 อันด้วยกันครับผมแขน 2 ข้างและขา 2 ข้างนั่นเอง ซึ่งกรงเล็บพวกนี้นะครับผมมีความสามารถมากพอที่จะเจาะเกราะลูน่าไทเทเนียมของกันดั้มได้ครับผมและมีขนาดใหญ่มากพอที่จะล็อก Mobile Suit และฉีกเป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายดายต่อไปคืออาวุธที่ 2 ครับผมเป็นอาวุธปืนชิ้นเดียวครับผมซึ่งอยู่ในตัวนี้ก็คือ Sonic Smasher Cannon เป็นอาวุธปืนที่ติดตั้งอยู่ที่หน้าอกของตัว Mobile Suit ครับผมสองอาวุธนี้ดูคุ้นๆไหมครับผมเพราะว่ามันคือต้นแบบครับผมของกันดั้มอัสทรอนและกันดั้มเวอร์ซาโกนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวร้ายของกันดั้ม X นะครับผมในฉบับของซีรีส์หุ่นตัวนี้คือหุ่นต้นแบบของพวกนั้นนะครับผมหลังจากที่ยกเลิกการใช้งานไปแล้ว ก็ได้นำข้อมูลของหุ่นตัวนี้นั้นไปพัฒนา 2 ตัวนั้นนั่นเอง แต่ยังไงการพัฒนาเนี่ยมันก็เอาไปแค่ในส่วนที่เป็นอาวุธนะครับผมระบบและการเคลื่อนไหวของ Mobile Suit นั้นไม่ได้เอาไปด้วยนะครับถ้าเอาไปด้วยนี่คงจะชิบหายหนักกว่านี้นะครับผมในซีรีส์ของ Gundam X โอเค มาต่อกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมอาวุธของเจ้าตัวเนี่ยยังจะมีอีก 2 อย่างครับผมก็คือตัวของ Heat Y เป็นแส้แล้วก็จะมี Beam Saber ครับผมซึ่ง Beam Saber ก็จะเป็น Beam Saber แบบทั่วไป อาวุธทั้งหมดของมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมตั้งแต่ในสมัยสงครามครั้งที่ 7 แต่ว่าหลังจากสงครามครั้งที่ 7 ครับผมนักบินที่ชื่อว่าไกเนี่ยได้หุ่นตัวนี้ไป แล้วก็ได้มีการใช้อาวุธเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชนิดนะครับผมก็คือ Buster Sword แต่ว่านั่นไม่ใช่อาวุธหลักดั้งเดิมนะครับผมอย่างที่บอกไว้ว่าได้มีการมาติดตั้งเพิ่มเข้าไปทีหลัง ต่อกันอีกแล้วกันนะครับผมนอกเหนือจากระบบ Flash System นะครับผมที่ใช้ในการควบคุม Mobile Suit แล้วตัวนี้ยังมีอีกระบบหนึ่งครับผมซึ่งเป็นระบบที่ร้ายแรงยิ่งกว่า และน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นักบินอย่างนิวไทเนี่ยไม่สามารถที่จะรับภาระของตัวเครื่องแล้วตายไปได้ครับผม ระบบของมันก็คือ Limiter Break ครับผมเป็นระบบปลด Limiter ซึ่งก็เหมือนเหมือนกันกับของบาบาทอสปลด limiter นั่นแหละครับผม เป็นการใช้งานการควบคุม Mobile Suit จนถึงขั้นสูงสุด แต่ว่านักบินก็ต้องรับภาระเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มันยังมีอีกหนึ่งอย่างด้วยครับผมก็คืออุปกรณ์ควบคุมแบบพิเศษครับผม ซึ่งถูกสร้างในที่เดียวกันก็คือ New Type Lab นั่นเองครับผม อุปกรณ์ควบคุมแบบพิเศษนี้จะเป็นชุดนักบินนะครับผมที่จะมีหมวกกันน็อกครับผมแบบพิเศษ โดยหมวกกันน็อกนี้จะเป็นหัวกันดั้มนะครับผมในการสวมใส่ลงไป ซึ่งหมวกกันน็อกตัวนี้นะครับผมจะมีระบบพิเศษครับผมที่เรียกว่า System X เป็นระบบที่จะดึงพลังของนิวไทนะครับผมที่สวมใส่หมวกกันน็อกใบนี้นั้นออกมาจนถึงขั้นสูงสุดครับผมก็คือใช้ได้แบบเต็ม 100%เลยนั่นเอง แต่ถ้าว่ามันจะมีข้อเสียอยู่ด้วยเช่นเดียวกันก็คือ หมวกกันน็อกตัวนี้นะครับผมมันจะส่งผลต่อสมองของคนคนนั้นครับผมทำให้คนคนนั้นนั้นมีภาวะความจำที่ล้มเหลวครับผมก็คือความจำเสื่อมนั่นเอง อีกทั้งมันยังส่งผลต่อบุคลิกของคนคนนั้นอีกด้วยนะครับผมก็คือทำให้เป็นคนที่หวาดระแวงและไม่เชื่อใจใครอีกเลยนั่นเองครับผมเรียกง่ายๆว่าไอหมวกกันน็อกตัวนี้เนี่ยมันคือฮาเดสผสม Nitro System ครับผมมันคล้ายคลึงกันมากเลยลำพังแค่พลังของกันดั้มมันก็มากพออยู่แล้วนะครับผมแต่ยังมีพลังของชุดที่สวมใส่อีกต่างหาก จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไอตัวนี้มันถึงมีสเปคที่สูงมากถึงขนาดนั้นนะครับผมต่อไปเป็นอย่างสุดท้ายครับผมก็คือนักบินของโมบิสูนั่นเองครับผมชื่อว่าไกนะครับผมโดยเขานั้นได้นำเครื่องนี้มาใช้งานนะครับผมเนื่องจากว่าเขาได้เข้าไปในซากฐานทัพนะครับผมที่ได้มีการกักเก็บโมบิสูตัวนี้เอาไว้ โดยจะเป็นฐานทัพ New Type Lab นะครับผมซึ่งตัวของโมบิสูนั้นอยู่ในนั้นพร้อมกับชุดนักบินอย่างเสร็จสรรพเลยครับผมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อม สามารถใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเขาก็เลยได้ใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องประจำตัวของเขา โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเครื่องนี้นั้นมันอันตรายขนาดไหนครับผมจนกระทั่งเขาได้ต่อสู้กับพวกของตัวเอง เพราะว่าโดนผลกระทบจากตัวเครื่องนั่นเองครับผมแล้วได้ฆ่าเพื่อนร่วมรบของเขาไปหลายคนมากครับจนกระทั่งริกเอาเลอร์ซึ่งก็คือพระเอกของเนื้อเรื่องครับผมได้มาหยุดเขาเอาไว้พร้อมกับทำลายหน้ากากนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีการซ่อมแซมตัวของกันดั้มตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีดำในภายหลังนั่นเอง ส่วนตัวของระบบนะครับผมก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ แต่ถ้าว่าตัวของเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ได้ใช้อย่างเต็มรูปแบบสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดว่าใช้เต็มรูปแบบขึ้นมา เดี๋ยวก็เกินขีดจำกัดของร่างกายแล้วก็ตายไปอยู่ดีครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีชุดแล้วก็ตาม มันจะเก่งสุดได้ก็ต่อเมื่อยอมตายเท่านั้นนะครับผมของกันดั้มตัวนี้ถ้าไม่ยอมตายแล้วแล้วก็ตัวนี้มันก็จะไม่เก่งเลยนั่นเอง สาเหตุพวกนี้นี่แหละครับผมจึงกลายเป็นว่าไม่มีนักบิน Newtype คนไหนเลยที่จะสามารถขับมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมถ้าเกิดว่าขับอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วเราก็เตรียมลงโลงลาโลกไปได้เลย โอเค ต่อกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมเป็นอย่างสุดท้ายแล้วก็คือตอนที่มันเปิด limiter นะครับผมตัวของ Mobile Suit นั้นจะมีการเปลี่ยนสีไฟครับผมจากสีเขียวให้กลายเป็นสีแดง รวมไปถึงตาของมันด้วยนะครับผมนอกเหนือจากสีตาที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันยังมีคำพูดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่งเราจะเห็นกันในเวอร์ชั่นเกมสำหรับคนที่เล่นเกมเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะครับผมเพิ่มขึ้นมาให้ตอนที่เปิดระบบนั่นเอง โดยตัวหนังสือที่ได้มีการเขียนนะครับผมมันเหมือนเป็นการบ่งบอกอะไรบางอย่างนั่นเองครับผมตัวหนังสือนั้นมันบอกว่ากำจัดศัตรูตามลำดับความสำคัญสูงสุดก่อนนะครับผมก็คือว่าให้กำจัด Newtype ก่อนนั่นเอง มีความเป็นไปได้ว่าตอนที่กดเปิดระบบนั้น ตัวของระบบนั้นจะเข้ามาควบคุมตัวของนักบินครับผมแล้วก็ทำการต่อสู้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้สนใจตัวของนักบินนั่นเองครับผม นี่อาจจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้อีกหนึ่งตัวว่าทำไมนักบินเนี่ยถึงต้องขับจนตัวเองตายด้วย นักบินนั้นอาจจะไม่ได้ขับจนตัวตายครับผม แต่ว่าระบบนั้นเข้าไปยึดตัวของนักบินเอาไว้จนไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ เปรียบเสมือนกับระบบ Hades หรือว่าระบบ NTD นั่นเองครับผม ที่จะทำการกำจัดนิวไทก่อน โดยที่ไม่ได้สนใจใยดีว่านักบินจะเป็นยังไงนั่นเอง อีกทั้งในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยไอ้พวกผู้สร้างนะครับผมก็บอกว่านักบินเนี่ยก็เป็นเพียงแค่อะไหล่ชิ้นเดียวครับผมของกันดั้มเครื่องนี้เท่านั้นก็คือว่าไม่ได้สำคัญอะไรมากมายเลยอะไหล่ชิ้นเดียว พอพังแล้วก็เปลี่ยนไปได้เท่านั้น นักบินนิวไทไม่น่าจะโง่พอที่จะขับหุ่นจนตัวตายหรอกนะครับผมในจุดๆนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะโดนตัวของระบบปลด limiter ครับผมเข้าควบคุมแล้วก็สู้จนตัวตายนั่นเองอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。